ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มามัดข้าวครับ มัดข้าว ขนข้าวพร้อม บรรยากาศทุ่งนา ลมแฮงครับ ลมแฮงหลายมื้อนี้ครับ บรรยากาศเมื่อคืนนี้หนาวแฮงครับผม ครับ ไปเบิ่งพี่ๆ เขา อ้ายๆ เขามัดข้าวครับ เป็น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย นี่ช่องหยังนี่นะ ถ่ายอยู่ลงยูทูบบ่
แม่นๆ ครับ
โอ้
ช่องไอ้ บ่แม่นช่องคลอดเด้อครับ ช่องไอ้อิหยังนะ ลืมช่องเจ้าของบัดนี้ โอ้ ตาย ช่องคนบ้านนอกครับ
คนบ้านนอกเนาะ
ฝากติดตามด้วยเด้อครับ
ได้ ได้ ได้
ครับ เอ้า วิธี เอามาเบิ่งวิธีการมัดข้าว สอนแหน่ครับ
โอ้
คนที่
อยากมัดข้าวบ่
อยากมัดข้าวเองนะ
โอ้ ครับ แต่ก่อน บ่ยากนี่ นี่ จับ นี่
จ้างแต่เขานะครับ
เออ นี่จับ จับ นี่เขาเอิ้นตอกมัดข้าวนี่ นี่จับขึ้นมาแล้วก็ให้มันกึ่งกลาง แล้วก็ทาบขึ้นมา แล้วก็ยกจังซี่ นี่สลับครับ อย่าให้มันทับกันเด้อ นี่ข้างนี้ลงข้างล่าง นี่ขึ้นข้างบน จักหน่อยก็ดึง นี่ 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 ดึง
ต้องมีเสียงนำครับ
ถ้ามันทับกันเนี่ย มันสิดึงบ่ได้เด้ เออ นี่ ง่ายๆ นี่ นี่ แล้วแหละนี่นะ ได้แล้วนี่ สองมัดบาทนี่ เดี๋ยวสิเอาเงินบาทหนึ่งนี่ นี่ 50 ตังค์ครับนี่ นี่ นี่ บาทหนึ่งได้แล้วเด้ นี่ นี่ ได้แล้วครับพี่น้อง หาเงินง่ายๆ นี่ บาทหนึ่ง
ใครที่กำลังตกงานตกหยังก็มาได้ครับ
นี่ครับ มัดข้าวนี่ สองมัด 1 บาทนี่ ได้แล้วนี่ เงิน 1 บาทนี่
ช่วงนี้ครับ
นี่ อย่างเงี้ย นี่ นี่ มาเบิ่งคักๆ นี่ นี่สิเฮ็ดให้เบิ่งนี่
ครับ
นี่ นี่ จับจังซี่ แล้วก็อุ้ม อุ้มเลย อุ้มมานี่ นี่ นี่ บน ข้างล่างนี่ อย่าให้มันทับกันนี่ แล้วก็ดึงครับ นี่ นี่ กรึ๊บ มันก็สิดึงกรึ๊บ นี่ แล้วก็หมุน หมุน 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 เอ้า เอ้า ส่ำนี้ละ ไปถ่ายผู้อื่นนี่แหละ
ครับผม
เจ้าก็ไปถ่ายผู้อื่นนี่ ข้อยก็อยากอายคือกันนี่ <laughs> พุ่นๆ ไปถ่ายทางพุ่นอีก
ครับ ก็ถ่ายไปเรื่อยๆ แหละครับพี่น้อง
ได้บ่หนูเมื่อคืนนี่นะ
ฮะ
ได้บ่หนูเมื่อคืนนี่ บรรยากาศนะ
หนูบ่มีแล้ว หนูเข้าเมืองหมดแล้ว
บ่
หนูเข้าไปอยู่ในเมืองหมดแล้วหนู
ผมกะคืออาจารย์เพิ่นบอกเลยว่า มัดข้าวผมยังบ่เป็นเด้ บ่เป็น ผมก็เอานำเพิ่นนี่ นี่ ผมสิบอกนี่ นี่
เบิ่งแล้วเพิ่นมัดน่ะ มัดแนวใดนั่นน่ะ
นี่มาย้อย
เบิ่งแล้ว
จังหวะยังมัดบ่เป็น ไหวก็จะมาตายคักน่ะ นี่ อาจารย์เพิ่นบอก เอ้ย เฮ็ดคืออาจารย์นี่นี่น่ะ เออ เคล็ดลับก็คือ เวลามัดเสียงดังคือตดเด้ มันสิดังนี่นะ เอ้ย ก็ตาเบิ่งเนี่ยมันสิดังนะ น่ะ มันคือตดดังนี่เลย แน่นคัก แน่นคักเลย ไป ไปถ่ายผู้เด็กมา ละอายคือกันแหละ มัดบ่เป็น
เบิ่งเรื่อยๆ ครับพี่น้องเอ้ย อยู่อีสานบ้านเฮาครับ นี่ละ คนที่อยู่ทางกงทางไกลไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดครับ เบิ่งบรรยากาศเด้อครับ คิดฮอดบ้านก็กลับบ้านเด้อครับ แม่นบ่ครับอ้าย เป็นแนวใดครับอ้าย ช่วงนี้แนวใดครับ น้ำยางออกดีบ่ครับ
ดีอยู่
อ๋อ
โลละ 35 พุ่น
ห่วย ดีอยู่ตัวช่วงนี้
ดีแล้ว อยากให้คนพี่น้องทุกข์ อยากให้พี่น้องรวย
นี่
ซื้อเองขายเอง
อ้ายเพชรสหกรณ์ครับ
ซื้อเองขายเอง เฮ็ดทีแล้ว เฮ็ดไหน
ครับ เบิ่งเรื่อยๆ ทางพุ่นก็รับจ้างครับ มีผู้สาวครับทางพุ่นนะครับ บรรยากาศท้องนา
เป็นมัดเขาบ่มีผู้เว้า
ทางพุ่นกับพุ่น อันนั้นเลย ทางพุ่นเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยสนดครับ ทางพุ่นบรรยากาศดีครับ ไผอยากมาตั้งแคมป์หรือว่ากางเต็นท์นอนครับ ได้เบิดครับ บรรยากาศดีครับ ครับผม เบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ คลิปบ่ต้องตัดต่อครับ คลิปนี้ครับ หลักผมก็ตัดต่อคลิปบ่เป็นปานใดครับ บ่เป็น ก็สิเอาลงหมดนี่แหล้วครับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใดคนเฮาเนาะ บ่แน่บ่นอนเนาะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดงาน ขอแต่เฮาบ่เลือกงานนะครับ ตื่นแต่ดึก ลุกแต่เช้าครับ บ่อึดงาน แม่นบ่ ผมเว้าแม่นบ่
แม่น ผมบ่ได้ตื่น ผมนอนนี่ มื้อหนึ่งคืนหนึ่งผมนอนที่ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง ไปต่อแล้วผม
เบิ่งล่ะพุ่น
บ่เคยนอนเลย
เห็นบ่
มีเวลาหลับเวลานอน
ขนาดนอน 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงก็ยัง
จนบ่มีไผอยากฮักผม
ยังบ่พอใช้อยู่เงิน
ยังบ่พอใช้อยู่
ไปอยู่ไสหมด เออ
บ่อยู่ไส จึงมาจับมึงอยู่ แปลกเลยจังว่า เงินนี่จำอยู่ไส
งานก็คือเงิน เงินก็คืองาน
เฮ็ด
เฮ็ดมาตั้งดนตั้งนาน มีแต่งาน บ่มีเงิน
มีแต่งาน เงินบ่มี
แม่น
ยังแปลกอยู่
เพราะว่านั่นนี่ครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับพี่น้อง ความลำบากของชาวนานะครับ ข้าวก็โลละ 5 บาท เฮ็ดจั่งใดครับ ขาดทุนครับ
บ่ขาด แจกคนจน แม่น เฮารวยแล้วเฮาก็แจก
เฮาจะไปขายให้นายทุนเขา ช่วยเหลือพี่น้อง
กินกำไร คนคือมื้อนี่มันทุกข์มาแล้ว คันเฮ็ดจังซี่ เขาก็บ่รวย เฮาน่ะชาวนาน่ะเฮ็ดแบบนี้แล้ว บ่ได้จนบ่มีข้าวกิน เฮาก็ปันกับเจ้า ให้เขาได้กิน
ครับ
แบ่งกันกิน แบ่งกันใช้
ครับ
เจ้าไปใช้ คนรวยให้มันรวย ทุกข์ก็มัดที่นี่แหละ มัดข้าวมัดไปที่แรกนี่แหละ
ครับ มาเบิ่งกันต่อเลยครับ บ่กล้าไปทางพุ้นครับ ย้านผู้สาว ผู้สาวทางพุ้นครับ
ย่านผู้สาว ย่าน
ครับ ผมอันนั้นสิเว้าอยู่ อาชีพชาวนาบ่แม่นอาชีพที่ดีที่สุด แต่ทุกอาชีพต้องกินข้าวที่ชาวนาปลูก แม่นบ่ครับ
ความเลย
โอ้ นี่ล่ะ บ้านนอกบ้านนอก อยู่ง่ายกินง่ายครับ ขนาดเคยอีสานครับ เฮ็ดผู้เดียว ยังบ่เว้ากับหมู่กับพวกอิหยังอ้ายครับ ช่องเพิ่นก็ โอ้ย คนติดตามหลายแล้วครับ ช่องผมช่องบ่ดังครับ ช่องน้อย ช่องบ่มีไผฮู้นะครับ ช่องผมก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ ผมบ่คิดอิหยังครับ บ่ได้คิดหยัง มีคลิปก็เฮ็ดเอาลงครับ บ่ได้หวังว่าสิได้อันยอดซับยอดหยังดอกครับ ก็
เก็บไว้เบิ่งเนาะ
ครับ เก็บไว้เบิ่งเองครับ
เอาไว้ให้ลูกเนาะ เอาไว้ให้ลูก
ให้พี่น้องได้เบิ่งนำครับ ว่าเป็นจั่งใดวิถีชีวิตของผม การอยู่การกินครับ คลิปนี้ก็บ่ได้ตัดต่อหยัง เป็นหยังคือบ่ได้ตัดต่อ ตัดต่อบ่เป็นครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ คลิปนี้เบิ่งยาวๆ กันเลยครับ ถ่ายสีข้าวก็มาถ่ายให้เขา อ้ายเขามัดข้าวให้เบิ่งครับ บรรยากาศทางพุ้นก็
มัดเป็นบ่เจ้าน่ะ มัดเป็นบ่
บ่เป็นครับ คนถ่ายบ่เป็น
บ่เป็นก็เรียนแน่ล่ะ
ครับ
เอา มาสิสอนนี่ มาสิถ่ายให้นี่
ครับ
เออ
ครับ
เอา นี่ตอกนี่มา ข้อยสิถ่ายให้นี่ นี่ข้อยสิจับมือสอนโลด เอ้า ไป โอ้ย พุ้นน่ะ เฮ้ย โอ้ย สิบ่ว่าอิหยังกระดอกกระเดี้ยแท้ ไปมัด ไปมัด พุ้นน่ะ นี่ เออ เออ นั่นแหละ เฮ็ดคือตัวอย่างนั่นน่ะ เออ เออ จับ อย่าฟ้าวดึง อย่าฟ้าวดึง โอ้โห เฮ้ย มันเป็นนี่หมอนี่ มันทำท่าเว้ย เออ ดู นี่ นี่ โอ้ โอ้ มันน้อย มันน้อยตัวนี้ มันน้อย เอามารวมกันครับ เอามารวมกัน นี่ นี่ โอ้ โอ้ เฮ็ดคือแท้เว้ย นี่หากะเห็นหน้าเทื่อแรกเลยนี่นะ เจ้าของช่องนี่นะ ถ่ายแต่ผู้อื่นนี่นะ นี่ มา นี่ นี่ โอ้ย เมากาวบ่นี่ <laughs> คือแต่มื้อนี้ หมดแล้ว หมดอ่อยลอย นี่ หมดแล้ว ตอกนี่ก็ได้ ต้องฉีดสเปรย์เด้นี่นะ เห็นบ่ น้ำลายถืกแล้วนี่ก็ ตอกนี่ก็เดี๋ยวมันสิติดเชื้อโควิดเด้ นี่ อ้อนดิ มัดเข้า พู้น เสียงดังกรี๊ดจังซี่ไอ้น้อง แสดงว่าใช้ได้
ครับขอบคุณหลายๆ
เออ โอ้
ครับ ไปเบิ่งครับ เบิ่งต่อไปครับ คลิปนี้คลิปยาวครับ บ่ต้องห่วงครับ เว้าไปเรื่อยๆ ครับ ครับผม ตอกหมดบ่ครับ อ๋อ ตอกหมด ตอกหมด เอามาใหม่แล้วครับ ครับ เป็นจั่งใดครับ ช่วงนี้เถ้าแก่ครับ งานดีบ่
โอ้
ได้เงินดีบ่
โอ้ ได้เงิน ช่วงนี้ ซอยจากเขาครับ
อ๋อ ซอยจากเขา แม่นบ่ เฮ็ดพอกินพอใช้นี่นะครับ
แม่นครับ
บ่ได้หวังรวยหยัง ก็ถืกหวยก็ดีคือกัน
ยังบ่ทันซื้อครับ
โอ้
งวดนี้ 07 เด้อ
นี่ บอกเลขอีก ช่องนี่บอกเลขนำครับพี่น้องเอ้ย ไผอันมักเลขนี้ก็ 07 นี่ก็ซื้อเอาเด้อครับพี่น้อง
ซื้อหลายโลด ขายข้าวซื้อโลด
เพิ่นว่าขายข้าวซื้อ เพิ่นว่า ขายข้าวซื้อ โอ้ย เพื่อถืกครับพี่น้อง ก็บ่มีหยังมากมายครับ แล้วแต่ผู้มักผู้บ่มักครับ มันมีหมดครับ คนเฮา
สวัสดีครับ
มีหลาย
ได้ตอกมาแล้วครับพี่น้อง
ครับ
อย่าฟ้าวครับ อย่าฟ้าวครับ
หลายช่องเลยครับ มีแต่ช่อง ช่องอ้ายลาวก็ดังแล้วครับ
มัดให้แอวจังซี่ครับพี่น้อง ถ้าเป็นเคยเนี่ยรู้จักเรื่องมัดเข้ากันง่ายๆ ครับพี่น้อง
ครับ
ขอแค่อย่าให้มันทับกันครับพี่น้อง มัดเข้าไป ดึงยืดเข้าไป
เสียงดังคือตดเลย
เสียงดังฟังชัด นี่ครับพี่น้อง ง่ายๆ ง่ายๆ
หลายช่องแต่มื้อนี้เนาะ
นี่ โอ้โห โอ้ มีแต่ยูทูบเบอร์นี่นี่นะ เบิ่ง มีแต่ยูทูบเบอร์นี่นะ ว้า โดยน้องนี่ คนดังนี่ครับ
เด้อครับ
นี่คนดังครับ ช่างเพชรนี่ ช่างเพชรนี่คนดังเลย คนดังนี่ คน นี่เราดังพอๆ กับลุงพลนี่แหละ คนต่อไปครับ เขาจับให้เป็นคนดังแล้วครับนี่เนี่ย เขยอีสานมาก่อนเลยครับนี่
เขยอีสาน มาก่อนเลย แห่งดังครับ ผม
นี่
ผม FC
คนดังเลยครับ นี่ คนดังเลยครับนี่
ผม
คนดัง คนดังครับนี่ คนดัง
FC
โอ้
FC เขยอีสานครับ
เรา นี่คนดังคนต่อไปเลยครับ
ติดตามเด้อครับ
มาเบิ่งเพิ่นมัดข้าวครับพี่น้อง จักผู้ใดสิหาย
ครับ
ต่อไปนี่ น้องชมพู่ก็หายแล้ว บัดนี้น้องหยังล่ะนี่ คนดังเลยครับนี่
ครับ
น้องเข่า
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 อ้ายเพชรครับ สหกรณ์
เอ้า ไปเรื่อยๆ ครับ
ยัง
คนใดสิหายไปน้องเมียตัว
เดี๋ยวครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ เดี๋ยว ไอ้หยังนะ ลืมแล้ว
นวด นวด นวด
บ่ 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 เดี๋ยวนั่นเจ้าของไฮ่นาเพิ่นสิเบื่อนะ เพิ่นสิคิวนะ บ่มัด
เบื่อแล้วเพิ่นมัด
บ่มัดข้าวซอยเพิ่นนะครับ ผมก็สิมัดก่อนสิลาพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ กราบขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับผู้ที่ติดตามนะครับ
ผู้ที่รับชม
ครับ ติดตามก็รับชม รับชมนะครับ ขอบคุณนะ ให้อยู่ดีมีแฮงครับ ร่ำรวย ร่ำรวยสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับผม